ต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้เทคโนโลยีอะค่ะมันอยู่คู่กับเรานะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะวันนี้เทคโนโลยีมันจะอยู่ใกล้ตัวเราเสมอนะคะแล้วก็ AIS แน่นอนเป็นบริษัทที่วันนี้เรานำเสนอเรื่องเทคโนโลยีหรือดิจิทัลนะคะให้กับลูกค้าให้กับผู้บริโภคของเราทุกคนนั่นคือสิ่งนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่มันมีความสำคัญต่อพฤติกรรมของลูกค้าและต่อบริษัทของเรามากเช่นกัน ก็เนื่องจากว่า AIS เรานะคะปีนี้ก็จะเข้าสู่ปีที่ 30 แล้วนะคะซึ่งเราเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับผู้บริโภคมาตลอดในทุกยุคทุกสมัยนะคะเพราะฉะนั้นแบรนด์ของเราอะค่ะพยายามที่จะพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็น Product หรือ Service ของเราให้ตอบโจทย์กับความต้องการของผู้บริโภคในทุกยุคสมัยตลอดนะคะและในปีนี้เช่นกันจากการที่ณวันนี้ค่ะเรารู้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนไปมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ AIS วันนี้เนี่ยได้ผันตัวจากการเป็น Network Provider นะคะมาเป็น Digital Life Service Provider เพราะว่าเรามองว่าวันนี้ค่ะดิจิทัลกับไลฟ์สไตล์เนี่ยมัน blend เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาได้นะคะ เราจึงเลยจะมุ่งมั่นที่จะทำให้บริษัทของเราเนี่ยค่ะพัฒนาไม่ว่าจะเป็น Product หรือ Service ให้ตอบโจทย์ของเขานะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ใดๆก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นคนใน generation ไหนก็ตาม AIS จะต้องเป็นแบรนด์ที่เข้าใจผู้บริโภคในทุก generation ค่ะ วันนี้เราก็ต้องหาวิธีในการที่จะเข้าถึงเขาได้ถูกวิธีนั่นคือที่มาว่าเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยเลือกสื่อในการโฆษณาหรือว่าทำแคมเปญต่างๆเนี่ยให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายและเข้าถึงเขาได้มากที่สุดนะคะเราต้องเป็น game changer ที่มาทำให้ไม่ว่าผู้บริโภคต้องการอะไรก็ตามนะคะเราเองเนี่ยก็จะไปอยู่รอผู้บริโภคในจุดนั้นนะคะนั่นคือเรามองว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญมากๆและเราก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีตลอดเวลาค่ะ เรามองว่ามันคือเรื่องของการที่เราไม่หยุดในการคิดสิ่งใหม่ๆเพื่อจะตอบสนองผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นไอเดียในเชิงการสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่ออกมานะคะหรือว่าการไม่หยุดพัฒนาในเรื่องนวัตกรรมต่างๆเพื่อตอบไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคได้จริงๆนะคะวันนี้เราเองนะคะเลยมีโครงการที่เรียกว่าโครงการอุ่นใจไซเบอร์ในการที่จะพัฒนาเสริมสร้างทักษะในการใช้ดิจิทัลให้กับเด็กๆต้องเรียกว่าวันนี้ค่ะเราเนี่ยมองผู้บริโภคในทุกด้านทั้งความต้องการของผู้บริโภคเองทั้งสิ่งที่จะต้องตอบแทนคืนสู่สังคมและก็ประเทศค่ะ แน่นอนค่ะรางวัลซูเปอร์แบรนด์เนี่ยค่ะเป็นรางวัลที่มีความสำคัญมากสำหรับ AIS เพราะว่ารางวัลซูเปอร์แบรนด์เนี่ยค่ะเรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่มีมาตรฐานระดับโลกนะคะขอบคุณทางซูเปอร์แบรนด์นะคะที่วันนี้ค่ะมอบรางวัลนี้ให้กับเรานะคะเพราะว่ารางวัลนี้ค่ะจะเป็นรางวัลที่สร้างขวัญและกำลังใจให้พวกเรานะคะไม่หยุดในการพัฒนาสินค้าหรือบริการนะคะเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับคนไทยและประเทศไทยตลอดไปค่ะ